สวัสดียามเช้าๆค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่องมาดาม DK คือเก่าจ้ะ มื้อนี้มาดามบู DK กับสิพาพี่พน้องเขาครัวเฮ็ดอาหารเช้าเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ได้อันกุ้ยเชียงสั่งเพิ่นมาจ้ะพี่น้องจ้ะ สั่งเพิ่นมาบ่ได้เฮ็ดเองดอกจ้ะ ที่ว่ามาดามทอดนี่มาดามใส่น้ำเนาะจ้ะเด้ออันนี้ อันใส่น้ำเนาะจ้ะบ่ได้ใส่น้ำมัน เฮาก็เกลือกลิ้งไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ้ะจนกระทั่งอ่า อันกุยเชียงเพิ่น ได้สีสันจนพอใจแล้วก็ ให้น้ำที่เฮาใส่ไปนี่มันแห้งเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องใส่น้ำมันทอดเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเพราะว่าในกุยเชียงนี่ก็มีน้ำมันในตัวอยู่แล้วจ้ะ นี่แหละจ้ะ อันนี้ ตั้งไฉ ตั้งไฉเสมา ทอดใส่ไข่จ้ะพี่น้องกินกับข้าวต้มเนาะมื้อนี้เนาะ คิดเป็นว่าเจ้าของลืม กดกล่องอีกพี่น้อง บางเทีเนาะเฮาปิดกล่องเฮาสิอันมาตั้ง เอามุมใหม่นะ ปิดกล่องแล้ว บัดนี้ลืมเปิด บางเทื่อเฮ็ดจนแล้วก็จั่งได้เปิดก็มีจ้ะพี่น้อง ใส่ไข่หลายๆจ้ะ อันนี้ลูกสาวมัก มื้อนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเฮ็ดอาหารเช้ามื้อนี้ น้ำมันที่เหลือ <coughs> จากกระทะ ทอดตั้งไฉ อยู่ต่างประเทศจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยอยากกินหยังก็เฮ็ดกินเอา คันบ่เฮ็ดก็อดอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง อดอย่างเดียวเลยค่ะถ้าบ่เฮ็ด ต้องเฮ็ดจ้ะ คันมันหิว พวกลูกครึ่งลูกฝรั่งเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับแม่ ขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่พาลูกพาเต้ากินหยัง ถ้าลูกกินยากพ่อแม่กินยากลูกก็กินยากเด้อพี่น้อง คันพ่อแม่กินง่ายๆลูกก็กินง่ายนำจ้ะ ตอนที่มาอยู่เดนมาร์กใหม่ๆเนาะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำจั่งซี้ เฮ็ดอิหยังเข้าไปล่ะหมู่ของลูกนะ ลูกสิพาหมู่มาเล่นบ้านเนาะ อัน เฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ลูกกินก็แอะแอะแอะว่าซั่นแอะแอะแอะ บัดนี้ยาม อันลูกเฮาบัดติดเขาเฮ็ดแอะคือเขาข้อยให้อดเลยบัดนี้ตั้งแต่นั้นมาลูกข้อยบ่กล้าแอะอีกจักเทื่อ เพราะว่าอยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้ต้องฝึกจ้ะพี่น้อง เฮาสิตามใจลูกบ่ได้เด้อ ลูกขวบหนึ่งก็สิมานั่งป้อนข้าวลูกก็บ่ได้เด้อพี่น้องต้องให้ลูกกินเองจ้ะ ต้องให้เขาช่วยเหลือตัวเขาเองจ้ะพี่น้องการ อัน เลี้ยงดูปูเสือกับลูกทางนี้เนาะนี่ล่ะที่เขาเจ้าว่าเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ นี่ล่ะ เอาช้อนเอาส้อมให้ก็อืมนั่นล่ะจัดการหากินเองโลดลูกจั่งซี้นะ สิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องอยู่ต่างประเทศ ข้อยเลี้ยงลูกข้อยก็เลี้ยงจั่งซั้นล่ะเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเฮาสิมานั่งป้อนข้าวลูก อันจนว่าฮอดอัน สามสิบปีจั่งซี้ก็บ่ได้เด้อพี่น้อง บ่คือบางประเทศบางประเทศนั่งป้อนข้าวลูกป้อนนะอยู่หั่นล่ะลูกจนเป็นหงิกเป็นง่อย อันเด็กน้อยบางคนเก้าขวบกินข้าวเองบ่เป็นพี่น้องบ่เว้าหลายดอกก็ อัน ใกล้ๆเจ้าของนี่ล่ะใกล้ตัวเจ้าของนี่ล่ะเด็กน้อยเก้าขวบกินข้าวเองบ่เป็น บัดนี้ฝึกฝึกเด็กน้อยฝึก พอแต่เริ่มหัดเว้ากับคำแรกก็ให้เอิ้นพ่อ คำสองให้เอิ้นแม่คำสามขอเงินแหน่ว่าซั่น มันมันมันเป็นการสอนผิดๆเนาะจ้ะเนาะ สอนผิดๆคันคันลูกบ่เฮ็ดบ่หยังก็เอาไปเอาตำรวจมาจับจั่งซี้ไปขู่เขาขู่เด็กน้อยถูกขู่มาแต่กำเนิด กลายเป็นคนย้านกลายเป็นคนบ่มั่น บ่มั่นใจในตัวเจ้าของ บ่คือเด็กน้อยอยู่นี่ เด็กน้อยอยู่นี่เขาเป็นตัวของเขาเอง ตำรวจก็คือคน เด็กน้อยอยู่นี่เขาสิรู้ ว่าอั่น เฮาเฮ็ดอิหยังผิดตำรวจจั่งสิจับเด็กน้อยอยู่นี่เขาบ่คือเด็กน้อยบ้านเฮาเด้อ ปลูกฝังให้เขาย้านปลูกฝังให้เขาขี้ขลาด ปลูกฝังให้เขาตาขาว ตั้งแต่น้อยๆ บางคนเห็นตำรวจย่างผ่านในเหี่ยวแตกล่ะย้านตำรวจตั้งแต่น้อยๆเฒ่าใหญ่ จนเฒ่า พี่น้อง การเลี้ยงลูกอยู่ต่างประเทศเนาะ มันต้องใจแข็งนะพี่น้องเฮาสิมาใจอ่อนแบบ คือบางประเทศบ่ได้เด้อ เฮาฮักลูกเฮาฮักอยู่แต่ว่าฮักให้ถูกทางฮักให้ อ่าอยู่ในกรอบบ่แม่นว่าฮักจนให้ลูกเป็น อัน ฮักจนให้ลูกเป็นง่อย เพิ่นได้ที่เพิ่นออกน่ะลูกสามสิบปีสี่สิบปีเฮ็ดหยังเองบ่เป็นแม่ซอยบาดนี้ เพราะแต่บ่มีแม่แล้วอะ ลูกเฮ็ดหยังบ่เป็นโอ้ ลูกแม่ฆ่าหนูแม่ฆ่าหนูว่าซั่นฮักลูกหลายฮักลูกลูกแฮง ฮักจนบ่ให้ลูกเฮ็ดอิหยังบัดนี้ยามเจ้าของเฮ็ดอิหยังบ่ได้บาดนี้ ลูกอะ ลูกตายถิ่มซื่อๆ คนอยู่ในเดนมาร์กนี่ก็มีพี่น้อง ติดเชื้อมาจากเมืองไทย ติดเชื้อมาจากเมืองไทยหอบเขามาจากพี่น้องหอบขึ้นเครื่องเขามาเอามาประพฤติปฏิบัติใส่อยู่ที่อยู่ทางนี้ บัดนี้ลูกไปโรงเรียนก็ถูกม็อบ ถือเขาม็อบถือเขาว่านั่นหัวเราะอิหยังให้จังซั่นจังซี้อีแค่เฮาหัวดำจังซี้เฮาก็ ไอ้ เฮาก็โดนม็อบอยู่แล้วยังไปเลี้ยงลูกแบบผิดๆบางคนเนาะเพราะว่าอยู่นี่กฎระเบียบกฎกฎของเขาเลยว่าห้าม ห้ามให้เงิน ให้ลูกไปโรงเรียน หนึ่งเขาต้องห่อข้าวให้ลูก ยามลูกไปกินข้าวกินน้ำจั่งซี้ห่อ บัดนี้บาง เอ่อแม่บางคนบ่พาลูกกินขนมปังทางนี้บ่พาลูกกินอาหารของทางนี้ยามไปโรงเรียนลูกอะยากเด้พี่น้อง ยามไปโรงเรียนสิก็ยากเนาะเพราะว่า เอ่อลูกกินอ่ากับข้าวของเขาบ่เป็น บางเทื่อห่อข้าวไปเด็กน้อยก็โดนม็อบห่ออันนั้นอันนี้ไปเด็กน้อยก็โดนม็อบเราต้องเราต้องเฮ็ดแบบเขาจ้ะเข้าเมืองเกาหลีก็ต้องอยู่ตาตามจ้ะพี่น้อง เขาสิมาอันแหกกฎบ่ได้เด้ออยู่นี่เด็กน้อยถูกม็อบเด็กน้อยถูกม็อบนี่มันนั่นทำลายจิตใจเด็กน้อยเด้อมันกระทบทางด้านจิตใจมากเลยนะคะพี่น้องอืมนั่นน่ะบางคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยถูกม็อบหลายๆ แม่บางคนก็เบิ่ง มองข้าม แม่บางคนก็มองข้ามจ้ะพี่น้อง คิดว่ามันไม่กระทบกระทบจ้ะ กระทบหลายโพดกระทบหลายคักจ้ะพี่น้อง เขาต้อง เขาต้องตามเขาจ้ะ บ่พาลูกพาเต้ากินขนมปังบ่พาลูกพานั่นกินนั่นกินนี่กินอาหารบ้านเขาอะนะลูกก็บ่กิน บ่กินกับเขาหมู่เขาบ่ได้เขาหมู่บ่ได้ก็ถูกม็อบบัดนี้ บางคนเรียนบ่จบออกโรงเรียนก็มี จังซี้นะเป็นตาเสียดายอนาคตเด็กน้อย เป็นนำพ่อนำแม่จ้ะหนูบ่โทษเด็กน้อยดอกข้อยบ่โทษเด็กน้อยเด้อค่ะโทษพ่อโทษแม่บางคนนี่โอ้ อัน บางคนนี่ข่าตะไคร้ บ่สด ก็บ่เฮ็ดกับข้าวเด้พี่น้องบ่เฮ็ดอุ้ยข่าตะไคร้ไม่สดไม่ทำหรอกว่าซั่นทำอะไรก็ต้องทำให้มันสดๆว่าซั่น เฮาก็มโนเอาก็ได้ มโนเอาก็ได้เฮ็ดอัน ดัดแปลงเอาจั่งใดก็ได้จังซี้นะพี่น้องบ่จำเป็นต้องโอ้ยเป๊ะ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 เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นเมืองหนาว แล้วมันปลูกบ่ได้ดอกข่าตะไคร้ใบมะกรูดจังซี้มันปลูกบ่ได้ ปลูกได้มันก็บ่มีหัวดอกพี่น้อง เฮาสิมาเฮ็ดอิหยังเป๊ะเป๊ะคือเมืองไทยจังซี้ก็ บ่ได้ดอก อันใดพอมโนเฮาก็มโนไป คือมาดามเฮ็ดกับข้าวจังซี้ล่ะ เฮ็ดมโนไป อันใดอันที่ว่ามันคล้ายคลึงกับของไทยเฮาก็เอาเฮ็ดไป อ่าตั้งชื่อเอาเองแหน่หยังแหน่จังซี้นะ ได้อุปกรณ์ได้วัตถุดิบมา ขายแน่บ่ขายแน่เฮาก็มโนเอาว่ามันเป็นเนาะจ้ะเนาะ ก็คือเฮาไปเก็บเห็ดนั่นล่ะ เห็ดอยู่นี่เห็ดอยู่เมืองไทยคันมันขายกันเฮาก็ตั้งชื่อ นั่นล่ะ เป็นของไทยของหยังสิก็มโนเอาล่ะจ้ะพี่น้องสิมาเอาเป๊ะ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 จังซี่คืออันเมืองไทยเฮาบ่ได้ดอก สิล่ะจ้ะ อาหารเช้ามาดามก็ซ้ำนี่ล่ะมีผัดผักผัดกุนเชียง อืม แล้วก็เจียวไข่ใส่อัน ตั้งไฉ่ สิล่ะสิพาลูกพาเต้ามากินกันตัวหลาน ซิมเบิ่งซะก่อนแหน่ รสชาติ ผัดไปเว้าไปรสชาติเป็นจั่งใดเนาะจั่งใดลูกข่อยก็แซ่บเบิดล่ะจ้ะพี่น้อง ว่าแต่แม่เฮ็ดหยังให้กินแซ่บเบิดลูกข่อย อืม นี่จ้ะเอาความจริงเขาต้องใส่เต้าเจี้ยวนำเด้อนี่ ใส่ในจักหน่อยมันนัวหามามันเต้าเจี้ยวมีบ่ บ่มีก็บ่ใส่ดอกพี่น้องไปไปหากินกัน อาหารเช้ามื้อนี้เฮาก็แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ค่ะคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปจ้ะ คลิปนี้ก็ ไปกินข้าวกันเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้บ่ได้กินโซ่เด้อพี่น้อง แต่มาโซ่ว่ากินอีหยังซ้ำนี่ล่ะค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ